สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับเมสันกรีนวูดฮะดูเหมือนว่าอนาคตของเขากำลังจะสดใสอีกครั้งครับผมหลังจากที่เจ้าตัวฮะมีความประสงค์ที่จะย้ายไปเล่นทีมในฝันของเขาฮะนั่นก็คือบาร์เซโลนานั่นเองฮะซึ่งทางเดลิเมลฮะสื่อในประเทศอังกฤษชื่อดังฮะได้ออกมารายงานข่าวว่าเมสันกรีนวูดฮะมีความต้องการที่จะย้ายไปร่วมทัพกับบาร์เซโลนาฮะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับผมแต่ทว่าอนาคตของเจ้าตัวในตอนนี้ยังคงคลุมเครือยังคงไม่แน่นอนครับผมว่าสุดท้ายแล้วหลังจากหมดสัญญาจากการยืมตัวของเกตาเฟ่ฮะที่เจ้าตัวได้ไปเล่นที่นั่นฮะแล้วถ้าหมดสัญญาจริงๆและกลับมาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปฮะบางก็ว่าอาจจะมีโอกาสได้ลงเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งในการจัดการของเซอร์จิมแรดคลิฟครับผมหรือแมนยูก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะปล่อยตัวเขาไปครับผมหลังจากที่สัญญาเจ้าตัวเหลือเพียงแค่1ปีเท่านั้นฮะแต่ถ้าจะต้องปล่อยออกไปจากทีมฮะมูลค่าของเขาและค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ราวๆ40ล้านปอนด์นั่นเองครับผมโดยสื่อเจ้าเดิมอย่างเดลิเมลฮะได้รายงานเพิ่มเติมไปอีกว่ากรีนวูดฮะได้บอกกับที่ปรึกษาของเขาฮะว่าอยากเล่นในสเปนฮะและสโมสรที่เขาอยากจะไปก็คือบาร์เซโลนานั่นเองฮะซึ่งเป็นสโมสรในฝันของเขาที่อยากจะร่วมทัพสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมแต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทางด้านกรีนวูดเท่านั้นฮะที่อยากจะไปอยู่บาร์เซโลนาครับผมแต่ทางบาร์เซโลนาเองนั้นก็มีการส่งแมวมองฮะไปส่องฟอร์มเจ้าตัวที่เกตาเฟ่ฮะถึง6ครั้งเลยทีเดียวครับผมในฤดูกาลนี้ฮะที่สำคัญฮะบาร์เซโลนายังประทับใจผลงานของเขาอีกต่างหากฮะก็ต้องมาดูกันว่าอนาคตของกรีนวูดจะเป็นยังไงต่อไปครับผมจะได้กลับมาโลดแล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกับโอกาสครั้งใหญ่ครั้งนี้หรือเปล่าครับผมในอำนาจของเซอร์จิมแรดคลิฟครับผมที่เขาอาจจะพิจารณาอนาคตของกรีนวูดอีกครั้งหนึ่งหรือสุดท้ายแล้วแมนยูเลือกที่จะตัดและจบและปล่อยขายไปให้กับบาร์เซโลนาที่ราวๆมูลค่า40ล้านปอนด์ก็ต้องรอติดตามข่าวนี้กันดูอีกทีครับผมในช่วงซัมเมอร์ในปีนี้ฮะว่าเขาจะไปจบลงที่สโมสรแห่งไหนฮะและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะอยากจะให้กรีนวูดกลับมาอยู่ในสโมสร ManchesterUnited สังกัดเดิมของเขาหรืออยากให้เขาไปอยู่กับบาร์เซโลนาครับผมในทีมในฝันที่เขาต้องการฮะก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้แต่ด้านล่างคลิปนี้เลยวันนี้ก่อนจากกันไปฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ